ครับนะครับ วันนี้ก็ ให้ดูนะครับ ให้ชมนะครับ การผลิตน้ำพริกตาแดงนะครับ หลังจากที่เรา ซอย หอมนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็เอามาสุกนะครับ แล้วก็ เอามาบดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มากวนผสมให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูหน้าตานะครับ น้ำพริกนะครับ ตาแดงนะครับ นะให้ดูเนื้อปลานะครับ รสชาตินะครับ ก็จะเผ็ด เปรี้ยวเค็ม นะครับ แล้วก็หวานนะครับ เดี๋ยวให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ให้ดูหน้าตานะครับ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตน้ำพริกของเรานะครับ ก็ใช้เวลากวนผสมนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้พริกนะครับ เก็บอยู่ได้นานนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ให้ดูไฟอ่อนๆนะครับ ข้างบน ครับไม่มี จบการรีวิวให้ดูนะครับ การทำน้ำพริกตาแดงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ